โอ้ยสิหามยังมึงเมื่อแตบเนาะสบายดีสอง NongLat เนาะ
มาแตบ
งูเมื่อแตบกะสิหามเว้ย
แม่นแล้วเนาะ
งัวแถวนี้สิท้องเมื่อไหร่มันเห็ด
นี่ทุกคนไอ้ซี่มันมีเพจสัมพันธ์กับงัวเสื่อมเนี่ย
เฮ้ยจะซื้อยังเฮ้ย อ่านบอกคำซีเป็นเชิงงัวตัวนี้ละพี่น้อง
หนึ่งสองสาม ยิบ
อ๋อระหว่างแห้งอ่ะ
ปาดปา
โอ้
ด
ปอด
ปาดพี่น้อง
สายโอ้ดีๆปอด
ปาดตัวใหญ่ โอ้
ตัวขึ้นตัวหน่อยเอาแต่ตัวใหญ่
มาห่อเนาะจากจือไดเฮ้ย
เออเอาเมื่อกี้
<laughs> พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง สวัสดีสบายดีเด้อพี่น้องอะไรเฮ้ยทางได้สบาย
โอ้แม่นเลยเด็
อะไร
โอ้แม่นโอ้แม่น
โอ้ ตายเลย โอ้ยพี่น้อง
แม่นปะวะ แล้วมาใกล้อันนี้ออกมาบ่
อะไร สนามกีฬามา อะไรมาซื้อดีวันนี้เฮ้ย
เอามาจะหล่นได้
พี่น้องสาวหน่อย
สบายดี ไอ้แค่ว่าจะได้สัก
แล้วว่าสิออกไปเอาแล้วมาเลยสนามกีฬามาแล้วนี่เอาวะ คือบ่เจอทางเขาซะเลย
เขาจื้อเท่านี้เลยนะ
ฮะ เบิ่งได้แจ้งเท่านี้เลย จวดจ้าเลย นั่นอันนั้นไม่น้อยอีเสร็จเด็กเข้ามาอีกเด็ก
ครับ มาสะดวกด้วยครับ
พี่ทางเขาอะไรเฮ้ย
จื้อ
<laughs> ค่อยๆเลยตีจวดเป็นจวดเช้าอันนี้กัน
โอ้ย
จวดจาดจวดจาด อะไรเลย
รัดเคยเขามาอยู่
โอ้ครั้งแรก
ให้สิไปจื้อมาจะได้เดือนแหละ
บอก
ก็เบิ่งในที่ทางเขามันก็มีซอยเบิด
เป็นคือกันเนาะช่วยอันนั้นก็ขายคือกันขนาดทุกคน มีไอ้เด้อ เลย ไอเบีย พี่น้อง สาวน้อยไปอันพาไปแวะแล้วว่าคำซี แกบ่มีหมอไฟเอ้ย สองสาวอันนี้ก็จวดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่พูด
ขี่รถไฟเติบได้นี่
ไว้เลยเฮ้ยจวดจาดจวดจาด
น่าเกลียด
เป็นแบบหินแดงแห่เนาะมีหินแห่นะ
มานำบอกคำแซงเนาะทุกคนเดี๋ยวไปก่อน
ไอ้คำแซงเราเคยมาบ่
เฮ้ยเราก็เคย
เมืองไหน
เราเคยสาว
ไม่ค่อยนะ ว่าหนา
แล้วมาพวกกับพวก นี่น้อยยังหมดนี้
เพิ่งเป็นไหน
สาวถามเราเอง
โอ้โหอ่ะ
ลึกลับไรไหนดอกเขาจื้อสั่งจื้อเลย
แต่อย่าเนาะ
แต่ค่ะหน้าบอซุปกันแน่เนอนทุกคน
เออว่าสู้คนซื้อดินไหว
บอลอนเห็นหน้า ไม่เสียนี่บ่ได้เด้
ตัวจ้ะโอ้
โอ้มีนักหัวนักยังอยู่ว่ะ
จ้ะ
อ๋อ ไปมาตอนนั้นท่านมีนักหัว
ทางใดล่ะ
มีได้นักหัวอยู่แล้ว
อ้าวโอ้ยดินเขาว่าซะ
นี่เด้อสาวเด้อ
รถเด็กเดติสา เด็กดึงรถสาว
ก็เด็กหนึ่งกูอยากไป
โอ้ย พี่น้องโอ้ พอดีเลยเฮาเมื่อเฮาก็เก็บผักติ๋วมาแกงเห็ดเลย
เออ
พี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ โอ้โอ้ หอยเด้อบ่นี่
หอดแล้ว
โอ้ว้าว โห ลุงหลอน แล้วว่าหลอน
เยี่ยมอีกนะ เยี่ยมงามนะบ่าว
ตัดหญ้าแล้วพวกเขาแล้วงามเนาะ
งาม เห็นบ่แล้วว่าเขาแล้วท้องแล้วว่า
เออ
โอ้ไอ้แสงผ่ามา
เอ้ย โอ้ยตายเลยเนาะ ตายเลยเนาะโอ้ยตายเลยหน่อยเอ้ย จอดดีแล้วยังสิกลับไปหาเราอยู่ มาได้แล้ว จอดจ้าแดงสาวอันนี้ป้าตาจะแดง
ข้อยขี่รถ ไวดีเนาะ
เฮ็ดหยังอ่ะน่ะ
กับสีของขาดห้าสีงัวสีหยังไง
เจ้าว่าจัง
จะหัวอีดีเนาะ
เออ
เจ้าว่าจังสันไอ้ดอน
ได้
นี่คืออะไรพูด
มีพันหมอพื้นกันเด้อ ไปย่างสาว
จ้า อะไร ป้า บ่เห็นกันโดนได้นี่
สบายดีเด้อพี่น้อง
มันเหมือนได้ไหมทางอะไร
อยู่ใส่อันเบ็ดกบไปยัง
จ้าจะมาอยู่พี่ด้วยเลย
เอากับมาเด่นง่ายเพิ่งเที่ยวไปเที่ยวมา
เที่ยวเอา
จะเอามือนี้ว่าสิพากันแข่งกันใช้เบ็ดกบไฟสิมาน
สิใส่เวทกบมันแดดบ่อยู่นี่
ฝนบ่ตก3-4 มื้อ
บ่ว่าอยู่ฝนคือตกเลยล่ะ
โตกูมันโอ้ยผู้
แทบมีแต่มื้อนี้แหละมันแดด
มันด้านคือเจ๊โดด
กบถือเลยนี่เพราะว่าเบิ่งขี้เดือนขุดมาเบ็ดเต็มอยู่
จะเอาไว้ใช่ไหม โอ้ไก่แล้วคือลายแท้
ลุยบ่ตะแรงนี่ลุยแล้วนี่ เมื่อจะบ่
ใช้ คุณบ่ ทางไหน
ฮะ
ทางไหน
นี่แหละนี่แหละ
ข้างหน้าบ่
ไม่ใช่
ไปใส่อยู่หวย เจ็บกดนั่นเลย
โอ้ใส่
จะนอนนี่บ่
โตสมัยใหญ่
ป้า
นั่งพักผ่อนกินน้ำกินไหนก่อน
โอ้ยสิหามยังมึงเมื่อแตบเนาะสบายดีสองNongLatเนาะ
มาแตบ
หมู่เมื่อแตบกะสิหามเว้ย
นั่นน่ะเนาะ
มั่วแถวนี้สิท้องเมื่อไหร่มันเห็ด
พอแล้ว อันนี้แห้งจมอยู่ ไปตี้น้องดาจะไปส่งข่อยตี้คนน่ะเขาว่าส่งทางไหน
ไปเล่นเกมได้นี่ก่อนสิไปใส่เป็นกบ
ขึ้นรถธนาขึ้นรถโดยสาร
มา
ว้า
เรื่องหยัง เอาเรียนก่อน มีมาคงมาหน่อย
เอาเลย
เอาไปซื้อมะฮุงกันเนาะ
มีบ่
บ่เว้าเอามาทุกคน
โอ้ปล่อยย่างมา
มีอยู่เนาะ ไปเอา
หนึ่งมาหัว
เมื่อนี้พอดีค่ะ
5 โมงแล้วมืดแป๊บเดียวเลย
ไปซื้อมะฮุงไปเอาหน่วยใหญ่ไป
แม่นนะไปที่หลัง
หอดแล้วพี่น้องบรรยากาศจ้ะ
พอไปใส่ไปพอ
โตเนาะมือ
แดดว่ะมาหอดนี่
เอ๊ะจะบริษัท
เบิ่ง
ก็ถ่าย
ซะหน่อยเพิ่นเอาแล่นมาฝากแฟนเพิ่นพี่น้อง
โอ้ย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ดื่มดื่มดื่มแล้ว
อี
เอาไว้เอาไว้
ขาเข
ยิงสมหนา
ให้ ไอ้แสงอยู่นี่ตัว
แล่แล้วใส่สบู่
กันแก้ว
กระดูกแก้ว
เออหนาแล้วดำเนาะ
โอ้ย เฮ้ยนี่นอนแพงนี่ผมว่าเบิดกากไรสี
ยังมาอยู่นี่แทนที่สิตุยเนาะแห่งจอยกูเก่า
บ่เพื่อนนี่นอนแพงนี่ว่าเฮ้ยสีเบิดกากแล้วเขาว่าเมื่อแปลเมื่ออะไรเมื่อหลังเลยเออยังทำใจอยู่ ยังแปลแบบเบิดสภาพอยู่
ใจ
ซื้อมะฮุงไป
ไปแบบแซ่บ
เรามาสู้กัน
นี่นะนี่มะฮุงก็เคยสร้างเขาเห็นว่าหนึ่งมากยี่หัว
เห็นพวกเขาอ่ะ พวกเก่าโอ้ยเรื่อง
เอาหน่วยใหญ่
ก็แล้ว
ว่าตีได้เฮ้ย
ผู้ดีทำตกเนาะ
พอดีไปขายเนาะ
ตกผู้ดีบ่โตสมสมตมสม
บอกก็ว่าแบบว่าให้เราเลยไปขายแล้ว
ว้าไก่ไปแล้วบอลอนได้ดิผู้คนนี้ ปะ
พี่น้องเดี๋ยวสิ
เดี๋ยว สิพาพี่น้องไปเลาะ ไปเบิ่งหน้าไอ้รอนเนาะทุกคน
แม่น
หน้าแล้วโขดงามเดี๋ยวเขาแจกเอาก่อน
เขาก็ฮักก็ท้องพี่น้องก็ว่าอันนี้ควายเฮ้ยจะได้ไอ้ซีแล้วเสียเนี่ยเลย เอองัว บ่ถอดก็ได้บ่เสียดอกอยู่นี่
ฮะ เออนี่
ตัวใดเอ้าใช่แต่แฟนจ้ะค่ะ
แต่ละ นี่ทุกคนไอ้ซี่มันมีเพจสัมพันธ์กับงัวเสื่อมเนี่ย คันมา
ไอ้ได้ไปตบหน้ามันเฮ้ยไปตบหน้ามัน
ใช่แหละเดี๋ยว
ไอ้ใด
ว่าขอเชิงตัวเด้
ไปซื้อ
ขออยากอีหยังขออยากตัวนี้ได้นี่
ไปแต่เป็นตัวนั้น ตัวนั้นตัวนั้นบ่
เออขออยากตัวนี้ได้นี่
ซื้อหยังก็ทำ
เฮ้ยจะซื้อยังเฮ้ย อ่านบอกคำสีเพิ่นเชิงงัวตัวนี้ล่ะพี่น้อง
สัวลีเนาะ
โอ้บอกดีจ้าไอ้ดอนจะแม่นเรารู้เนาะพี่น้องนอกจากเบิ่งเราไปเกลียดนั่นเขางัวนั่น่
แม น
หยามาให้งัวเรา
โอ้โหอันนี้บ่จากที่เราบอกว่านะบ่แม่นอันนี้เสียซื่อๆ
บ่ได้แม่นเขาไป
บ่แม่น
ป้าดอกนาจะเบิ่งเขาแล้วป้าดมาได้ได้นี่
ไฟอะ อันนี้ได้ให้งัวแล้วกินได้นี่เนี่ย
ป้ายเขาอีกำบ่ว่าเฮ้ยแม่นบ่
บ่แม่น แม่นบ่
จิแม่นงาม
คืออยู่ใดเดี๋ยวไปถามได้ว่าข้าวอิหยังข้าวเหนียวข้าวเจ้า
โอ้บ่มีของขอเนาะมาแย่กบเนาะ
อันนี้แม่น เออโอ้ยแย่กบมันก็ต้องยากมันน่ะพูนยามเกี่ยวข้าวพูนมันจั่งสิ
เกี่ยวเขาเนาะ ป้าดพี่น้อง
คัก
อู้ทายหูคือสิงามน้องดา
เนาะ โอ้บ่ได้ใส่อันนั้นเนาะเสื้อมากระแดงกระตองเนาะ
เอองามไปดีป้าเขาบ่ร้อนงามไปดีพี่น้อง
งามอยู่ใดเนาะ เออทางนี้งามเด้อทางบ้านนาเออทางหน้าน้องดาทัน
งามแห้งงามแห้ง
แดงมันถึกแสดพี่น้องอันนี้มันบ่ขาดน่ะมันก็อันนี้
บรรยากาศดีเนาะ
โมเมนต์ตัวนี้พี่บ่จ้าเคย
เขาไปใส่
พี่
บ่ร้อนแล้ว
เย็นเนาะยามแดงเนาะ
บ่ร้อนแล้วเกี่ยวอย่างนี้
เราดูเด้อไอ้ตอนนี้เด้อ
ดู วู้
เก่งหอบหลานเด้อ
ว่าหลายเนาะ ขุดจะเบิ่งแล้ว
ผู้จุดเกียง
เกี่ยงแล้วเกี่ยว
ตาขนาดกับบักสูงๆ ดูอดี
งามหลายงามหลายไอ้ดอน งัว แล้วก็ไก่เป็ดเนาะครบ
ป้าจะก็ปล่อยบ่
สุดยอด ป่าก็มีป้าด
ป้าหยัง
ปลานี้ไม่ได้
เออ
ปลามันแฮเอาปลานะกินได้
มีเบิดคูป่า
ว่า
ตำบักหุ่งเนาะ
ป้า
แล้วก็ อันคนกบเนาะ
ผิงป่า
จะคือรู้แต่ไอ้ดอน
นั่นแหละ
บ่รู้มันก็บ่ได้กินได้งัว10โตเป็นปล่อยบ่ได้
ป้า
จะเบิ่งติพี่น้อง
คือว่าได้เนาะยามหน้าเนาะปล่อยไปเขา
ปล่อยก็บ่ได้ปล่อยว่านนี่ก็ไปลงหน้าเขาพุ
แม่นเราต้องได้เบิ่งตลอดเนาะ โอ้ทางนั้น
เสียเงินอีกเด้
ใส่เบ็ดกบเด้อพุ่น ปะเอ้ย
พอใช้หน้าเจ้านี่
นี่แหละซุ่มเขียวๆนี่แม่นเบิดนี่
เอาออกให้ข่อยแน่เฮ้ย เอาออกให้แน่นี่หีดออกให้แน่เอาเลย
อีหยัง <laughs> อะไร โอ้โห
ซุ่มเขียวๆลงไปนี่แม่นเบิดนี่
หอดพุ่นบ่
หอดพุ่นโกกอันนั้นโกกมะขามบ่ฮะ
พกอันนั้นแหละ
แม่นบ่ โอ้
งามงามมาดีป้าเขาปีนี้
หลายอยู่ได้นี่น่ะ
เขาปีนี้ก็สิได้ได้อยู่
หน้าหวานบ่
ว่านเอา
หน่า
ขย้อนวานเด้นี่
ยังงามเนาะ
คันสิตัดดำเพี้ยนนี่แห้งสิงามกว่านี้อีก
เป็นปุ่มเป็นปุ่มพุ่นนะ
เขาวานยังงามปานนี้พี่น้องเอ้ย
คิดว่าดำเอาได้น่ะ
เขาก็ยังว่าดำเอา
ว่านเอา
สบายแต่ละวานเอายังมา
เนาะ
โอ้แถวหัวหน้าผมเคยงามอยู่ก็ให้งามแถวหัวหน้า
แท้ใดแท้พุ่น
เห็นแล้วนี่ยาว
อ๋อถือผ้านี่ โอ้จะได้กินหนองง่วยเลย
มันก็บ่ออกเลยเนาะ
อะไร จะซื้อใส่เสื้อสีแดงจุงหวายดอน
โอ้แล้วสีดำไปนี่ ปะยังมาผุนปะ โอ้บ่าวซื้อไปใส่เวทกบอีก
ไปเบิ่ง
กบรับคักๆเลยมื้อนี้
สิหวานอยู่บ่ หวานอยู่บ่น่ะบ่าว
45 ลัง
เด้ อ
สบายดี เต็มของมื้อนี่
ป้า
เวท40 ลังได้อยู่50โต
ให้เอาเมื่อเซน้ำเลยเด้อทันเด้อ โอ้โห ปอบม่วนอีบ่าวอันนี้
บ่
เป็นจังสีเด้อบ่าวอันนี้เด้อทุกคนเบิ่งเอาเด้อ
บ่าวคำแสงก็มีคือบ่ใส่เอา
มันฝนตกใส่แนวใด เกี่ยวแล้วเนาะ บ่ได้ เอาไปแล้วฝนตกอยู่คู่มือพี่น้อง
แม่
คันใจได้ก็สิมีตัวใหญ่อันเป็นตาโหกบเก็บอยู่พี่น้อง
นี่หัวกบ ถ้าจะเบิ่งตกอันนี้ก็มีตัวบ้านก็มีแล้ว
มันหมานมันมีน้ำนมเลยได้นี่นะ
มันจะเป็นเขาแล้วเฮ้ย
เนาะแข็งเลย หวานเอาคิดว่าเราดำเอาได้นี่นะ
นี่ตัวมีน้ำนมอยู่พี่
พอดีเห็นขาวเหมาเนาะ ถ้าเราดำนี่แฮงมันสิงามหั้นนะเบิ่งแต่กอเขา
มาพี่น้องเดี๋ยวสองสาวเขาสิพากันไปนึ่งข้าวเฮ็ดกินถาเนาะ จ้าเฮ็ดซอยเขาเจ้าก่อนกินข้าวแลงก่อนที่สิได้มื้อ
เออพวกหนุ่มๆเพิ่นก็สิพากันไป
ใส่เบ็ด
ใส่เบ็ดกบๆพี่น้อง
บรรยากาศดีเนาะนายร้อนเนาะ
จักทิ่มเด้บาดนี้
เราเฮ็ดผักเลยไปเบิ่งดาวโหลดเมื่อยเบิดงามเลย
เนาะคันปลูกหญ้าอันนั้นค่ะ
อื้อ เบิ่งจังนึงก็คือแบบว่าบ้านสวนนะเฮามาเด่นมาหยังหมู่คู่มายามจังซี้พี่น้องคักเด้พี่น้อง
แม่ มีบ่อน
อืม
คอกงัวมี
ขอไก่
คอกไก่
ขอคน
มีน้องปลา เพื่อนคนเอ้ยบ่แม่นคอกคน
ลองถามไว้ก่อนเฮ้ยมุนมา
ถอดอันนี้ออกก่อน นี่ถอดออก กว้างเติบอยู่นี่เนาะน่ะเนาะได้อยู่ได้สอบอยู่ได้นี่นะ
ว้าว คักๆอุ้ยเราได้หลายได้ละบานเราได้เขาได้
บรรยากาศดีเด้อแหละ เนาะ นะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศฮักน้องด้านนี้ก็ฮักก็มาครั้งแรกเลย อ่ะสองคนเพิ่นบ่ไปนำเขาซะ เจ้าคือบ่ไปนำเขาผมจ้ะ บ่ได้ไปนำเขา
เมื่อย
เดี๋ยว
นั่งถ่ายอยู่นี่แหละ
ไปย่างถ่ายคลิป นี่นะนี่เขตน่ะ ว่าอย่างนี้เถียงเขานี่นะ
ไปทางเขาโลด
ไป อ่ะเกิดตัวนี้บ่ ไปแล้วพี่น้องอีดอนสีมาเอาป้า
หากิน
เรื่อง
อยู่น้อง
ข้าวแลง
มันสิ
หาย
ได้จังบ่
ไปอีดอก
สะออนผักชีไข่เพิ่นนี่นะคะ
เนาะ
เออ
ลายดี
เฮ็ด
เอ้า
ยับ
ปลาพออันนี้
และอีกันข่อย
จะเอาออกแล้วว่าป่าจะเลี้ยงอยู่นี่นะ
ข่อยเอาออกแล้วมันนั่นเนี่ยแบบข่อยอนุบาลหาปลาหน่อยอนุบาลอยู่นี่แล้วก็มันใหญ่แล้วเอา
มันเป็น โอ้
โอ้ก็ปล่อยลง
ลง
เอาลงน้อง
นี้โอ้มีสองน้องเนาะ
มีปลาอนุบาลปลาเด็กหน่อยปลาผู้ใหญ่อีกได้นี่
ปลาบ้าน
หนึ่งสองสาม อีบ
ว้าละหวานแห้งงามอีหลี
โอ้โห
ปลา
โอ้
โอ้
ตัวบักใหญ่มัน
ตัวใหญ่ได้นี่นะปลาปุ่น
ใหญ่เลยเว้ยป่าสองตัวโลก็ไม่
ป่า
ปลาตัวนี้
เออ
บ่ได้เลิกหน่อยดอนเนาะ
ปลานี่แน่ปลาลูกแน่ปลาปาก
ตื่นเห็นเขา
คักเนาะ
แน่
ดงว่าเฮ้ย
บ่ว่าเด่นเกมมันนั่นจะสิโรคเนาะตกมวย <laughs> เดี๋ยวถามเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
โอ้ถือลายดิ
เที่ยงว่าเขาปลาเปิงมันอะนะ
เป็นน้ำเจ้าอันนี้เด้ถิ่มหัว
เออคอยเอาอันน่ะเลาะมัน
เอาห้ำ
เอา หัวอาหาร
เอาห้ำ
มีแต่ห้ามซื่อๆ
เอาห้ำใส่มันกิน
ห้ำกับขี้ดินปั่นใช่
ผู้ มีหวาน มีปลูกผักบงนำอีก
แบบห้าวเอาโดดเนาะ
ผักบงผัก
เดี๋ยวไปเลยประจัก
น้ำก็ใสใสใสบอลตัวสกมวยบ่นี่บ่
เกษตร
นี่แหละเขาหมั่งออกนะ
โอ้
อ่ะไม่ใช่เบิร์ดล่ะ
อะไร
ออกบ่ได้ ดีนาวๆอยู่เมืองนึงนี่
<laughs> ตัวบักใหญ่หนึ่งเมื่อกี้นี่นะ
ใช่
เด้เอาของใส่มาให้เราในที่ได้เฮ้ยกะคุ
เบิ่งเอา
กะคุ อันนั้นทั้งซี ได้อีบ่แหละ
ได้อยู่
เออได้อยู่
พวกเจ้าปิ้งกินแน่อันนั้นตำกุ้ง
ทั้งตัวนี้ได้บ่
ได้
มันมีกบ
มีกบกับย่ามัน
โอ้กระยามันแล้วใส่ปลา
ต้มน้ำไม้ อยากเด้
อีหยังก็อยากว่าในโดนทุนอุ้ย
ใส่ได้
ปูนป้าดผู้ปูนอยู่เทิงพี่ ป้าดป้าด ป้าด
โอ้ดี
ป้าดตัวใหญ่ โอ้
ตัวน้อยเอาแต่ตัวใหญ่
ป้า
เอาแต่ตัวใหญ่มัน
พี่น้อง
พี่น้อง
ตัวหน่อยปล่อยลูกขึ้นโอ้
จะมาเต็มเฮเนาะ
โอ้ปลาเอาอันนี้ใส่ปลาปากมากินดีเว้ย
นาย
มันมากเนาะ
เออนี่น้องรัด
ไม่ได้อันนี้เบิดเนาะ ไม่ได้ปลาปากเต็มเฮเลย
เมื่อขอจะเอาตัวหน่อยมันออก
โอ้มันดูดไปน้อง
ปิ้งเนาะปิ้งตามบักฮุง
เอาวะนี่
ปีกตะบก
ฝากไปให้เอาวะนี่ บาทในเพจเพลงร้ายยิงตัวใหญ่กว่านี้
ตรงลงขึ้นให้มันไปเติมโต
โอ้ยเจียวหน่อไม้สมเนาะ
อันสิพ่อกินแรกจ้ากมันเข่าแม่มันยังจะเต็ม
ใส่เสียงตัวแล้วเนาะ
นะ
เออกักไปยังไง
พอสิพาพอกินพออยู่
เออ ปลาตัวใหญ่ดีเด้
ปวดปลาเป็นอยู่เด้อที่นี่
มากินเนาะปลาปากเนาะ
เออ มากินเขา
โอ้โอ้
ปลาดุก
อุ้ยปลาดุกก็มี
ปลาดุกก็มี
ปลาดุกหน้าบอก
ปลาดุกผัด
โอ้โห ไข่แต่มันอันนี้เนาะถ้ามันใหญ่มันสิกินปลาหน่อยได้เนาะ
ปลายังเกิดนี่ไอ้น้อง
ปลา
ปลา ปลาปากเป็นได้เนี่ย
มันน่าจะบอกพ่อมึงพ่อมึง เอาจะเบิ่งปากมันดิ
ผู้เจ้าขี้น้ำกันเด้อสะเด้อ
พ่อลายระบบจาขนาด
พอแล้วไอ้
ไอ้ดอนเอาลูก
เออเอาขึ้นมาละ มันลายกับเอามาเนาะ
โอ้มันได้ปลานิดน่ะ
ใช่เออ
นี่เด้
ตัวนึงเด้
ไอ้นะปลานิดได้เสะ เพราะว่ากินปลานี่กลางคาคอ
โตทำพอดีกิน
เอากันมัน
เอาจะเอามาปล่อยเจ้าผง
ปล่อยแต่ปีกายพุ่นซุ่มนี่ปลานิด
ตัวใหญ่นี่บอก
เอออันนี้ถ้ากับมาปล่อยบางเดือนหาเดือนหก
ตัวน้อยเขาก็สิเอาเนาะพี่น้องเขาสิปล่อยคืน
เออใหญ่อยู่ได้นี่ เอาบัดป้าอันนี้ป้าอีหยังจะไม่คือบ่คือกันนี่
อันนี้ปลาอันนะ ปลากินหญ้า
เออตัวไอซีตัวละก่อยเห็นแต่ว่า
เออ
เขาดูคลิปเขาเจ้า
ตัวคันซีก่อน
ปลากินหญ้ากับปลาป่า ปลา
แต่ปลานิลตัวหนึ่ง
บ้านไอ้แซงปลานวลจันทร์
ปลานวลจันทร์เดี๋ยวทุกคนเอิญเนาะเอิญบ่คือกัน
เออปลาร่อนกัน
นี่ปลานิล
ปลาผู้ที่เต็มกับคู่หนึ่ง
มีหอดปลาเค็งผู้
บาทเดียวได้สอน
ถ้าเกิด
บาทเดียว
หมูจะมาไอ้หลายๆบัด
บ่
เป็นเรื่องของเฮามาเอาจากเนาะ
เออ
เออ
ตะกี้บ้านน้ำไรหันเพื่อสิได้กินมัน
บ่
เออ
แสดงว่าเป็นน้ำพม่า
แม่น
ปกติบ้านหัน
ว่าคือสิฮู้ว่าเฮาสิกินเพิ่นน่ะนะ
<laughs> ตอนหับเด
ปกติบ้านหันไหลน้อยเดียว
้ เออ
บัดนี้แฮงได้ตัวใหญ่ๆเนาะได้
ไอ้บ้านน่ะโต
คิดว่าแบบว่า
หนบ่ปลานิลอีก
เพิ่นอยู่นี่ซ้ำสิกินโลดแล้วคิดว่า สิแท้บ่ได้
ไปดิ ไปหาลังไฟหนึ่งเขาแล้วปะ
นึ่งข้าวโอเคไป ได้หลายเด้อพี่น้อง นี่ อันนี้ก็ ข้องใส่ไก่น้องใส่ไก่ เป็นตัวดีอีเด้อค่ะ
โอ้ยเอาน้ำใช่บ่
ฮะ บ่แล้วบ่ใส่ดอกมันสิอันนี้กบ
มีสามหูเลย มีอัน
พูดเลขเลยพี่น้อง
5797
เด็กงูเขาขี่มารถมาเขาเห็นงู
ได้ละ ได้ได้ดี
ได้ดี
เพิ่มเรียก
อ้าว
โอเค
งูเข้ามาอีกแล้ว
เด็กงูตกไงมันเพราะโซ่โซ่โซ่เขาว่า
พี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็สิได้ปิดไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้อง
งูเขาเอิ้นเพิ่นเบิ่งเพิ่นบ่ทัน
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ NongLat แล้วก็
ห่วยประมาณซ้ำสองนิ้ว
สน้อยไอ้คำแสงบ่าวโยดแล้วก็ทีมงานเฮานี่แหละพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่หน้าเด้อ
ซื้อโลด
ที่สำคัญอย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อมื้อนี้มาเบิ่ง มาดิน หน้าบ่าวดอนเนาะ งามมากแบบนี้แหละพี่น้อง บ๊ายบายนี่เฮ้ย เจอกันคลิปหน้าเด้อเออ
เบิดคลิปแล้วบ่ จะได้ก็ฝากพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้สองสาวเด้อฝากพี่น้องเมืองโฆษณาที่สำคัญแล้วก็คันอยาก support ซะหน่อยก็กุดโอ้สะ
กดไหนบ่
อ้ายบอกว่าถ้าอยาก support ซะหน่อยกับ
เออ
NongLat ก็กุดซุปเปอร์แตงหรือว่า
กดมันกด
กด ไปพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดี
บ๊ายบาย